สวัสดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้บ่ายๆมาอัปเดตค่าเงินนะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับ พอดีวันนี้ช่วงบ่ายค่าเงิน บาท แข็งตัวขึ้นมานะครับ อย่างยูโรเมื่อเช้านี้คุณก็ลองดู39หน่อยๆครับวันนี้38กว่านะครับฉะนั้นวันนี้ผมมาบอกท่านนะครับว่า เป็นอีกโอกาสนะครับวันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับแต่ไม่รู้วันพรุ่งนี้เป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้ใครอยู่ใกล้ สถานที่แลกเงิน หรือว่ายังไงคุณลองพิจารณานะครับ ใครที่มีข้อมูลซื้อขายผมอยู่ในมือ หรือใครที่จดค่าเงิน วันนี้คุณ เขาเรียกว่า มันมีโอกาสและมีช่องทางอยู่นะครับเนี่ย US เนี่ย ปรับลดลงมานะครับเมื่อเช้ายังประมาณ 33.2 กว่าแล้วนี้ 33.15 นะครับฉะนั้นคุณใช้ช่องทางนี้ ให้เกิดประโยชน์นะครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่า ถ้าต้องอยู่ใกล้ที่แลกเงินนะครับเพราะว่าวันนี้มันบ่าย 2กว่าแล้วนะครับ ถ้าไกลไปนี่อย่างผมนี่ ต้องคิดกันละถ้า <laughs> ยังไงไปมันก็ถึงนู่นก็ประมาณนึงนะครับเพราะห่างเป็น100 กว่าโลนะครับเจ้าลงฝากใครที่อยู่ใกล้ที่แลกเงินไม่เป็นซุปเปอร์ริชอย่างที่ผมบอกตอนนี้เปิด เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะครับดูสาขาที่ผมทำไป เปิด3สาขานะครับสำนักงานใหญ่วิภาวดีแล้วก็จิวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็อีกที่ที่ผมบอกทุกท่านก็คือ X1 ที่ สุรวงศ์นะครับ เนี่ย คุณไปซื้อคุณไปขาย คุณเทียบเรทดูให้ดีนะครับ ราคามันจะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันราคาขายครับแต่ราคาซื้ออาจจะบางตัวบางที่อาจจะแพงไปนะครับฉะนั้นก็ฝากทุกท่านไว้แค่นี้นะครับก็ใช้วิจารณญาณนะครับ วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติในการดูให้ดีนะครับแต่ผมเพียงแค่มาเสนอให้กับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ